ที่นี่อยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ KruJaa Channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปพักบ้านพักลับๆที่ย่านเกาะเกร็ดกันค่ะ ไปรับบรรยากาศดีๆ บ้านริมน้ำสวยๆ ชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นกันค่ะ เดี๋ยวเรารอเรือหางยาวมารับค่ะ วันนี้จะไม่รับวันนี้จะเปิดบ้านให้ชมกันค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ เหยียบนี่นะ
นั่นแหละ
นี่เดี๋ยวเรากำลังนั่งเรือหางยาวไปบ้านโกไลกันค่ะ ไปกันเลย ที่นี่เหรอ เหมือนบรรยากาศเหมือนมาเที่ยวบ้าน
นั่งเรือข้ามฟากไปเกาะเกร็ด ค่าเรือคนละ 3 บาท เกาะเกร็ดเป็นเกาะเล็กๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ความยาว 7 กิโลเมตร เจดีย์เอียง หรือพระเจดีย์มุเตา เป็นศิลปะแบบมอญแท้ สัญลักษณ์ของวัฒนธรรมมอญ และวัดโบราณสมัยอยุธยา ขนมโบราณเล็กๆ น่ารัก ขนมทองเอก ขนมจ่ามงกุฎ เสน่ห์จันทร์ พ่อค้าใจดีให้เราชิมเม็ดขนุนเผือกด้วยค่ะ อร่อยมากขอบอก
อร่อย
ร้านเครื่องปั้นดินเผาเล็กๆ น่ารักและราคาถูก หัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผา อันเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยมอญ ปีที่แล้ว KruJaa ได้มาเรียนปั้นเครื่องปั้นดินเผาที่บ้านลุงติดินเปิด ได้เรียนงานปั้น เสร็จแล้วนำกลับไปเป็นที่ระลึกด้วยค่ะ ขนมดอกจอก
ขนมดอกจอก ใช่ค่ะ ขนมดอกไม้
และหมู่บ้านโอท็อปภูมิปัญญาท้องถิ่น มีจุดหมายให้นักท่องเที่ยวด้วยกันหลายแห่ง มีจักรยานให้เช่า ปั่นเที่ยวรอบเกาะเกร็ดด้วยค่ะ วันนี้เรามาเจอร้านวาดภาพล้อเลียนค่ะ
วาดภาพล้อเลียน เริ่มต้น 19 บาท สตาร์ท 19 บาท ถ้าลงสีด้วยราคาเท่าไหร่
ลงสีแล้วแต่ไซส์กระดาษครับจะมันต้องสั่งออนไลน์ไว้ครับเดี๋ยวผมส่ง
ถ้าไซส์นี้เท่าไหร่คะ
A4 เหรอครับ มันจะมีราคาอยู่วาดคู่หรือวาดเดี่ยว
เหมือน KruJaa เหมือนไหมคะ
มันไม่มีมามั่ง
ขึ้นตรงนี้ได้เลย
แล้วก็เป็นแผ่นเหล็กอะไร
นี่พาคนญี่ปุ่นมาทำ YouTube ค่ะ น่ารักไงน่าอยู่อ่ะ อันนี้เราก็ถึงแล้วค่ะ บ้านโกไลท์ฟาร์มสเตย์ค่ะนี่อยู่ริมน้ำบรรยากาศสบายๆนี่ค่ะ นี่เราพามาชมห้องนอนค่ะ เย้ สบายมากๆลมเย็นมากไม่ต้องเปิดพัดลมก็อากาศดีไม่ต้องเปิดแอร์เลยค่ะ ลมเย็นมาก
Funny thing about love is you never really know when it's coming, but you better believe you'll know when it's there.
นี่เป็นห้องครัวอุปกรณ์ล้างจานครบ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำโอ้น่ารักน่ารักสบายสบายธรรมชาติมีหน้าตรงหน้าต่างโอ้ยน่าอยู่มากๆเลยค่ะ บ้านริมน้ำชอบมาก นี่ เดี๋ยวช่วงเย็นๆเราจะไปพายเรือเล่นกันนะคะ แต่ตอนนี้เรามานั่งชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยากันค่ะค่ะ พาเที่ยวรอบใช่ไหมไปแล้วเรือมาส่งเราไปแล้ว
Oh, girl, you're fine as you wanna. What I'm supposed to do? Something told me got time to lose. Go ahead and bust a move.
เป ยวน
Funny thing about love, when it Goes. So you gotta keep your heart
เย็นแล้วนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
and you can be sure there's no cause.
อันนี้หลังที่1ค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นหลังที่2มี2หลัง
Oh, it'll come and find you.
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลับๆริมน้ำกันแล้วค่ะ มาถึงเราก็จะมากินนี่นะคะ มะม่วงน้ำปลาหวาน
Make the feeling go. You see, I got your number.
แซ่บอร่อยมาก
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้าน GoLite Farmstay ค่ะ เป็นบ้านพักบรรยากาศริมน้ำสบายๆ บรรยากาศอบอุ่นค่ะ เหมือนกับมาพักอยู่บ้านญาติบ้านตัวเองค่ะ นั่งชมวิวธรรมชาติ ชมเรือวิ่งผ่านไปมาค่ะ นั่งรับลมเย็นๆค่ะ มีความสุขมากค่ะ ผ่อนคลาย อยู่แบบสงบๆค่ะ ชีวิตที่ไม่ต้องเร่งรีบค่ะ อยู่แบบได้ฟังเสียงนก ได้ดูน้ำ ดูปลา ที่นี่นะคะ ตอนช่วงพระอาทิตย์ตกเย็น ช่วงเย็นๆบรรยากาศสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวช่วงเย็นเราจะไปพายเรือเล่นกันด้วยค่ะ แล้วก็ตอนเย็นเราจะกินหมูกระทะกันค่ะ ที่นี่เจ้าของบ้านใจดีมากๆเลยค่ะ ก็จะมีบ้านพักอยู่2หลังนะคะ หลังนี้จะราคา 1,300 บาทค่ะ ส่วนอีกหลังนึงจะราคา 1,000 บาทค่ะ มีอยู่2หลังค่ะ อันนี้เราก็นั่งชมวิวธรรมชาติ ชมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ แล้วก็มองเห็นตรงนู้นคอนโดโพลีแทนอยู่ตรงนู้นด้วยค่ะ น่ารัก นี่มีแมวน่ารักให้เราเล่นด้วย สีสวยมากเลย3สี แมวสีสวัสดมานี่แล้ว โอ้ขวดละขวดละโอ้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  เย่สบายมากมากเลย บ้านลับๆบนเกาะเกร็ด แมวไปเล่นด้วย เห็นเป็นลูกแมวลงไป
ใช่มันชอบลง
เรือด้วยใช่ไหม
แล้วเนี่ย เราจะยืนแล้วก็จับอย่างเงี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ย ใช้พายเป็นตัวช่วย เอา
หัดอยู่กัน นี่เราได้พายคายักครั้งแรก เอ๊เราไปพายเรือเล่นกันค่ะ นี่พายไปนู่นเลยนะโพลิแทนอาคาฟ้า เหมือนกับคนที่ขับรถได้ก็ยังไงก็ขับรถได้ คนพายเรือได้ยังไงก็พายเรือได้ ยอตัวเอง โอ้ โอ้ เย้ พายเรือได้ไม่หล่นด้วย โอ้เวลาขึ้นมามันก็จะสาย ตื่นเต้นตื่นเต้น พายเรือคายัก ตอนนี้เรากำลังนั่งชมพระอาทิตย์ตกค่ะ สวยมาก ใครอยากจะมาเที่ยวก็ติดต่อที่นี่ได้เลยนะคะ ฟาร์มโกบ้านโกไลท์ฟาร์มสเตย์ค่ะ
แกทำงานอยู่เมืองไทยไง แกก็เลยมาทุกอาทิตย์เลย
มีเขาก็เกษียณแล้วมาใช้ชีวิตบั้นปลายแห่งประเทศไทย
อ๋อเหรอครับ อ๋อ
นานๆเราจะมีโอกาสมาพักบ้าน สบายๆริมน้ำ วันนี้เราก็เลยจะกินหมูกระทะกันค่ะ นี่ค่ะ เรามีเตาพร้อม แล้วก็ ผักเต้าหู้เห็ดไข่ ปลาหมึกกุ้งแล้วก็หมูพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยค่ะ รับรองมื้อนี้ต้องเป็นมื้อที่วิเศษที่สุดเลยค่ะ กับบรรยากาศชิลๆสบายๆ ตอนนี้เรา ได้ยินเสียงมัสยิดอิสลามอยู่รอบๆนี้ด้วยค่ะกำลังทำพิธีละหมาด ชื่นใจ น้ำซุปกลมกล่อม ก็มาชิม กุ้ง อยู่ในเตาสีอร่าม สีสวยมาก นี่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมากค่ะ เข้ากับบรรยากาศ ลมเย็นๆกินหมูกระทะ <laughs> อย่างนี้นะ หมูกระทะมื้อนี้ 500 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ได้หมูชิ้นใหญ่ๆมาก แล้วก็กุ้งตัวโตๆปลาหมึกตัวใหญ่ๆ หมู ตัว อ๋อ หมูชิ้นใหญ่ๆ <laughs> แล้วก็มีเต้าหู้มีผักครบเลยค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ที่สดใสค่ะ อันนี้เราก็ตื่นเช้ามา ชมพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ เมื่อคืนหลับสบายมากเลยค่ะ แล้วก็นอนฟังเสียงคลื่นเสียงเรือ บรรยากาศดีมากๆ ลมพัดเย็นสบายไม่ต้องเปิดแอร์เลยค่ะ พัดลมก็ไม่ต้องเปิดลมเย็นมาก ลมเย็นทั้งคืนเลยค่ะ หลับสบายมากๆ ตื่นมาสดชื่นเลยค่ะ เช้ามาเราก็มา ดื่มกาแฟ แล้วก็ ชมบรรยากาศชมวิวแม่น้ำ นั่งชมเรือแค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วค่ะ โคตรมีความสุขเลยค่ะ อาหารเช้าของคนไทยเราส่วนใหญ่เราก็จะเช้าๆเราก็จะกินข้าวต้มกุ้ยค่ะ แล้วก็อันนี้ไข่เจียวปลากรอบ แล้วก็หมูฝอยผัดผักบุ้ง แล้วก็ยำกุ้งแห้งค่ะ อาหารเช้าแบบไทยๆค่ะ น่ากินมากๆเลย เรามาลุยกันเลยค่ะ
มีบ้านหลังเล็กๆอยู่ริมน้ำเช้ามาเราก็ ใช้ชีวิตแบบมีความสุขมากๆเลยค่ะตื่นมาก็กินข้าวต้มร้อนๆอันนี้เป็นยำกุ้งแห้งกุ้งแห้งตัวใหญ่มาก กินอาหารแบบ Thai ๆอยู่แบบ Thai ๆบ้านหลังเล็กๆแต่ก็มีความสุขค่ะแฮปปี้มีความสุขมากๆเลยค่ะ การที่เราได้มาอยู่ที่นี่ได้มาพักผ่อนอยู่บ้านหลังเล็กๆริมแม่น้ำเจ้าพระยานี้แล้วก็อยู่แบบชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร เราก็มีความสุขได้ไม่ต้องมีเงินเยอะแค่มีเงินพอเพียงเราก็มีความสุขแล้วและแค่มีสุขภาพที่ดีอยู่อากาศดีๆแค่นี้ เราก็มีความสุขมากๆแล้วค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะหลงรักที่นี่เลยค่ะ นี่เรากำลังจะมา ตกปลากันอ๋อ อันนี้เรามีเหยื่อแล้วเป็นกุ้งเนื้อกุ้ง สดๆ โอ้โห ปลาคงชอบนะเนื้อกุ้ง ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งแปลกใจจริงปลาไม่กินเหยื่อ ปลาเยอะด้วยเดี๋ยวจะตกปลาเมื่อกี้มองเห็นปลาเสือด้วยมีปลาเสืออยู่ด้วย ตัวใหญ่ๆด้วยแหละ อุ๊ยปลามาแล้วปลามาแล้ว กินแล้วมาตัวกินแล้วกินแล้วกินแล้ว มาแล้วมาแล้วกินเอ้ย มันเก่งมากมันกินไปแล้ว <laughs> มันเอากุ้งไปกินแล้ว <laughs> ปลามันฉลาดมากช่วงเช้าน้ำขึ้นเนี่ยท่วมสะพานเลยถ้า ช่วง น้ำโอ้นี่กำลังพายเรือมาเจ้าของบ้าน <laughs> ถ้าน้ำขึ้นนะ น้ำท่วมหน้าน้ำท่วมนะท่วมมาถึงตรงนี้เลย นี่ ท่วมตรงนี้หมดเลยตอนช่วงน้ำท่วมเกาะเกร็ดนะน้ำจะขึ้นมาสูงถึงนี่เลยที่นี่นะพี่ ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงนะเขาสร้างบ้านด้วยกันสองคนจากไม่มีเงินนะทำด้วยตัวเองจนสร้างมาตอนนี้มีเนี่ยสองหลังแล้ว อันนี้เขากำลังลากเอาไม้ไป เอาเชือกผูกเอวไว้พายเรือไปด้วย <laughs> เนี่ยพี่เขากำลังจะสร้างบ้านทำแพทำโป๊ะตรงบ้านเป็นโฮมสเตย์อีกหลังหนึ่งอยู่ตรงนั้นค่ะตอนนี้กำลังทำพื้นที่อยู่เคลียร์พื้นที่นี่เขาทำด้วยตัวเองสองคน เรามาพักที่บ้านริมน้ำเกาะเกร็ดแห่งนี้มีความสุขมากๆเลยค่ะ เราได้พายเรือคายักด้วยค่ะ ทางพายเรือคายักครั้งแรกค่ะ ตื่นเต้นสนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นเราก็มากินหมูกระทะกันค่ะ อร่อยมากๆกับบรรยากาศชิลๆลมพัดเย็นสบาย ฟังเสียงน้ำ ฟังเสียงเรือนะคะ อยู่โดยไม่ต้องเปิดแอร์เลยค่ะ ลมเย็นมาก และเราก็ได้มาตกปลา ด้วยค่ะ <laughs> ในแม่น้ำปลาเยอะมาก แต่เราไม่ได้ปลาค่ะ เราตกปลาเหมือนให้อาหารปลาค่ะ ปลาที่นี่ฉลาดมาก มีความสุขและสนุกมากๆเลยค่ะ ทริปหน้าKruJaaไปไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ทริปนี้บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ